I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ขันนวบนวบนวบ <laughs> สะบัดนวบนวบนวบเลย ขอสวาย ผมโยนเลยอะ แต่ผมก็โยนเลยอะ ไม่ใหญ่3 โล มี3 ตัว
ก็หลังจากผิวน้ำ ครึ่งชั่วโมงเช้านะครับ ก็เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นปลั๊ก ห่วงหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นปลั๊กจนถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็จะโอเพน ตามชมกันครับ
อุ้ย
โยนสวิงให้พี่ นี่ อันพี่ตัดเลย
เล่นไป ค่อยๆเล่นไป กำลังสวย
กำลังสวย
มาแล้วมาแล้วครับนะจิ๊บปลาใหญ่ <laughs> ปลาใหญ่นะครับ
เรียบร้อยขอบคุณครับ
สวยครับ หมดแล้ว
หมดยัง
<laughs> โอ้ โดนแล้วนะครับยูราน้ำอุ่นอิมหลี ยูราน้ำอุ่นนะครับ ครับ ถูกต้อง
จุฬาปะ
ยูรา ยูราน้ำวุ่นนะครับ
ตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อยู่ผิดฝั่งแล้วเนี่ยโอ้ตายตายไปตกหลังแต่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ได้กี่ตัวเนี่ยเมื่อวาน อะไร
โดน
ซ้ายขวา
หน้า
ร้าย
อืม เหี้ยเลย
ที่ระวัง
รวยจัด
ตีกันจัดเราตี หนาเก็บใจ
6-3
เข้ากลางคันเนี่ย
หนาวฮอตเนี่ย เคาะปังเคาะปัง เบา
กระโดดดิลูก โอ้โห ท็อปกันของมันนี่นี่
แน่
ท็อปกัน เฮ้ยที่ทำไมตัวแค่นั้นมันวิ่งยังอ่ะ
โอ้โหไม่ตักให้แล้ว บอกไม่ตักให้แล้วไม่ขึ้นทันทีไม่ตักให้แล้ว
ดูดิหนู มีคลิปเนี่ย
โอ้มีขี้ปลาใหญ่แล้วอ้าวไปยกโดนดิ มางี้ดิพี่
ขอบคุณครับ
พี่โจ๊กโดนนะ
สวิงเดินไปฝั่งสวิงอยู่นู่นเลยนะ เรา
เดี๋ยวพี่เก็บไป
จ่ายเอง
อะไรอะสเปียร์เฮด สีสลิมอะ
อันนี้เดี๋ยวมัน6 ฟุต 10อ่ะ ไม่รู้อ่ะเท่าไหร่ มันแรงมันยาวๆอ่ะ 6 ฟุต 8นะ อะไร62อะไร เอาได้มาแล้วนะไอ้พาอ่ะ ทำมานะลมตรงป่ะ ที่ไหนวะโอ้โคตรตู้เลย จานท็อปกูมาว่ะ ใช้เยอะตามคนอื่นจบเลย
ขวานะครับขวาครับ
เจฟเอาสวิงให้ก๊อฟหน่อยเจฟ
ไป
ใจเย็นไอ้หนู ไม่ได้
ขอบคุณครับ
เอาไว้นี่เลยเอาไว้นี่เลย
ดีออนแท็ก
ใช่แค่ เปลี่ยนไม่ทันเลยกู
เอ้า
แล้วตู่ฝาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมน่ะ ฝาอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ปลาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เขาบังเขาบังเขาบังไหม
ปลาอยู่หน้าพี่โจ๊กเนี่ย
เก็บทำไม
โดนอะไรวะเนี่ย
โดนปากกันแล้ว
ไม่ใหญ่หมดยังวะ
เหลือตัวมะ
ไม่มีแล้ว
ใช่เหรอ
มีเกี่ยวข้าง
โอ้โหเต็มคอเต็มข้างมาเลย เดี๋ยวผมตักให้พี่เดี๋ยวตักให้ เฮ้ยเขาปาร์คเขาปาร์ค
ฮะโอ้โห หาย
โทษนะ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 นะโทษนะ ยูราน่ะ อ๋อ
ใช้หมด นี่โดนเยอะโดนเยอะอย่างเงี้ย
เฮ้ยนะ กลับบ้านคนเดียวนะ
ต้องหัวรถมา
<laughs>
เขาก็วิ่งอยู่ไหนวะเรา
นู่น นะแม่งฮอตว่ะ
ไม่ใหญ่
มิดคอเลยสัตว์
นิดเดียวเยเกินเต็มที่เลย
แดกจริงจังซะด้วยนะ ไหนวะน่ะ
ตัวนี้เป็นปลาใหญ่นะครับ
หน้า
พอดีผมกด
หน้าไปซ้ายอ่ะ
อัดไม่ทันตอนเคาะ มา
ตอนที่
ซ้ายนะครับ
กดอัดตอนที่ว่าปลากัดแล้ว
กลับเข้าป่าแล้ว ผมไม่เห็นสาว
มาดูกันครับ
ผมมองไม่เห็นวะ
อยู่กลางบ่อกลางบ่อ
ซ้ายนะซ้ายนะโทษนะครับโทษนะ
หายาวเลยครับนะ
นะโทษนะ โทษทีโทษทีวุ่นวุ่นวุ่น
ก็วิ่งเดินนำหน้าปะ
นะโทษนะครับ
ข้ามมาข้ามมาป่าไปแล้ว
มองไม่เห็นสายพี่คลื่นแม่งแรง
จะปกติเราให้ตีอยู่หลายที่ผ่าโดนเลย ไม่น่าไปบอกให้ตีอยู่หลายเลย
กระพง ก็เห็นว่าขาวๆนะเมื่อกี้นะ
เกิดกระพงแน่ พ่อประหยัดหมดแล้วไม่ใช่หรอ
เออ ตื้อๆไง ถึงบอกว่าออกมันไปแปลกๆมันตื้อๆ
ทำไง สามสี่สาม สายสามสายสาม ไปที่ป่ะ
ไซส์เดียวกันพี่ปลาไซส์เดียวกัน อือหือ
เออทำไมเนี่ยมันไหนไม่ดีดิ
เดี๋ยวพี่มันใจเย็น โอ้ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยฟองใหญ่จริง
ตอนนี้ก็
ปลาซ้ายนะ
เปลี่ยนมาเป็นโอเพนแล้วนะครับ
ปลาซ้ายกลางบ่อพี่โทษ
หลังจากคอปลั๊ก ครึ่งเท้าก็เป็นโอเพน ก็ตีไปเป็นกระดี่นะครับ กระดี่นะวุ่น ก็โดนเลย มาชมกันครับ
พี่ไปขวาแล้วนะไปหาพี่แล้ว มันเปลี่ยวยี่ป่ายเลย
ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าเก่ง
ใช่ ขอบคุณครับ
ก็ดี
กระดี่
เดี๋ยวรอเราก็เล่นเลยครับทีนี้ รออะไร เรามาให้เรา เข้าขวา
กลับแล้วกลับแล้วขวาแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้ ขวาตัวนะขวาตัวนะขวาตัวนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอถอย โอ้ กลับอีกแล้ว
กลับอีกแล้วกลับอีกแล้วซ้ายแล้ว
กลางบ่อกลางบ่อ
กลางบ่อ
แล้วตกกระโปรงได้ปลาอะไร ยังไม่เห็นตัวเลย
อยู่ข้างหน้าแล้วครับ
โอ้ กระโปรงนะอย่างอื่นไม่เอา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้ยี่ปเบรกไม่ทันเลย
ขันนวบนวบนวบ สะบัดนวบนวบนวบเลย
ไม่อยู่ในหัวบ่อวะ ไม่น่าใช่อะตึงจังเลยอะ
ไปไหนแล้วพี่
นี่ยังหน้าเนี่ย
โอ้โหเสียงอะไร เสียงอะไรอ่ะ
สปูนมัน เปล่าสาสปูน
น่าจะไอตัวกิฟตัวจีหลุด กิฟอีตรงซัดไอเสาอะ
โอ้ โหเวรกรรม
เสาตัวยกอะ
สปริงสองตัว
นั่นแหละ
หลุดเหรอ
น่าจะหลุดน่าจะตัวนั้นหลุด
ได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันพี่ อาการเหมือนตัวนั้นหลุดอะ
ใช้ไม่ได้จะไม่ขาด
ใช่ผมเปลี่ยนรอบไง เปลี่ยนเอาอีกตัวมาใช้ละ
โอ้โหได้อะไรอะโอ้สวายว่ะ
สวาย กินมันอ่ะ
แตดเลย
กินมันอ่ะ
เข้าเต็มแตดเลย
อื้อหือ
ไม่เต็มแตดก็เต็มแตด
ชิบหาย ปล่อยไปที่ไม่เอาอะ
เฮ้ยขอให้เอาก้าวป่ะ
ฮะ
ออกได้เลย
ออกได้เลย
ก้าวพี่
เย็บสวายกูก็นับแล้วเว้ย
ถ่ายรูปด้วยก๊อฟถ่ายรูปด้วย
ได้พี่
ก็จบไปนะครับกับ แมทเคาะปลั๊กบ่อกะพงสับเด้งนะครับ ทีมงานอินบุรีเราก็ มารวมทั้งหมด 35 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวแมตช์หน้าผมจะไปที่ไหนก็ฝากนะติดตามชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.